เก้าสิบเก้าบวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่ อ๋อหนึ่งร้อยหรอ กดเครื่องคิดเลขทำไมในเมื่อคิดในใจได้เร็วกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อนายปัณณธร พิรักษารหัสนักศึกษา หก แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับ ซึ่งเจมส์นะครับอยากจะมาแนะนำหนังสือดีๆ อีกเล่มหนึ่งนะครับ จากค่าย WeLearn นะครับว่า ให้ทุกคนได้ลองไปอ่านดูแล้วก็ทำไมถึงต้องอ่านเดี๋ยวนี้เจมส์จะมารีวิวจากบุคคลที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งตัวของหนังสือที่มีชื่อว่ากดเครื่องคิดเลขทำไมในเมื่อคิดในใจของเราได้เร็วกว่านะครับ ซึ่งตัวของเจมส์เองนะครับ ต้องขออนุญาตเท้าความไปก่อน เจมส์ได้หนังสือเล่มนี้มานะครับ จากอาจารย์ที่สอนคณิตศาสตร์เจมส์เมื่อตอนตอนเจมส์อยู่ม หก นะครับ อาจารย์ได้ให้หนังสือเจมส์มาตอนที่เจมส์ เป็นของขวัญตอนเจมส์เรียนจบเลยนะครับ ซึ่งเจมส์ก็ทำการอ่านมาแล้วประมาณหนึ่งบทด้วยกันประมาณครึ่งเล่มแล้ว ซึ่งตัวของหนังสือเล่มนี้นะครับ ตัวของอาจารย์ผู้ที่นำมาแปลเป็นไทยนะครับนั่นคืออาจารย์ภูลาภอุทัยเลิศอรุณนะครับ อาจารย์เขาได้ไปดูการแสดงมายากลของดรอาร์เธอร์เบนจามินนะครับ ซึ่งเป็นคนที่คิดค้น หนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ เป็นคนที่จะนำมาแปลเป็นฉบับภาษาไทยให้ทุกคนได้อ่านกันนั่นเองนะครับ ซึ่ง จุดเริ่มต้นของการที่ คิดค้นหนังสือเล่มนี้มานะครับ ทางตัวของดรอาร์เธอร์เบนจามินนะครับ ตอนที่เขายังอยู่ในวัยเด็ก เขาโดนคุณครูประจำชั้นนะครับสบประมาทว่าเธอเป็นเด็กคิด เธอเป็นเด็กสมาธิสั้น เรียนยังไงก็เรียนไม่เข้าใจโตไปเธอจะทำอะไรบ้าง ซึ่งคำสบประมาทเหล่านี้นะครับทำให้ดรอาร์เธอร์เบนจามินได้นำเป็นแรงผลักดันให้เขาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเกี่ยวกับการคิดเลข จนเขา ได้คิดค้นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอน คณิตศาสตร์ของมหาวิทยาลัยระดับโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำไมถึงเจมส์ได้หยิบยกหนังสือเล่มนี้มานะครับ เจมส์รู้สึกว่าในอนาคตหรือว่าในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เราไม่สามารถที่จะพึ่งพาเจ้าตัวนี้ได้ครับ ก็คือตัวเครื่องคิดเลข เราไม่สามารถจะพึ่งพาเขาได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะในช่วงของการสอบนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะการสอบวิชาคำนวณ เราไม่สามารถจะนำเครื่องคิดเลขเข้าในห้องสอบได้เลย เราต้องพึ่งพาการคิดเลขในใจหรือว่าการทดลงในกระดาษนั่นเองครับ หลังจากที่เจมส์ได้อ่านมาแล้วนะครับ เจมส์ก็อยากจะมานำเสนอว่า สักหนึ่งเทคนิคละกันเกี่ยวกับการคำนวณคณิตศาสตร์ในใจนะครับ เจมส์จะขอนำเสนอการคูณเลขที่ลงท้ายคูณด้วย สิบเอ็ด นะครับ อย่างเช่น เลข สี่สิบสาม คูณกับ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ สี่สิบสาม คูณ สิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวเจมส์ลองให้ทุกคนลองกดเครื่องคิดเลขดูว่าได้ตรงกับเจมส์หรือเปล่านะครับ หนังสือเล่มนี้จะพิเศษกว่านะครับ การคิดก็คือเราจะ หั่นตัวเลขเป็นสองเลขก็คือเลขสี่กับเลขสามนะครับ ซึ่งเราจะนำสองตัวเลขนี้มาบวกกัน สี่บวกสามได้เท่าไหร่ได้เจ็ดเอาไว้ตรงกลาง แล้วก็นำเลขสี่แล้วก็เลขสามมาไว้หัวกับท้ายก็จะได้เป็น สี่ เจ็ด สาม สี่ร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเองนะครับ อ่านี่จะเป็นกลวิธีในการคูณเลข อย่างง่ายสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ บางคนถามว่า เอ้า ฉันกดเครื่องคิดเลขก็ได้นี่นา แต่ในจริงๆแล้วทุกคนเคยตั้งข้อสงสัยไหมครับว่าเวลาเราไปจับจ่ายใช้สอยในตลาดทำไมพ่อค้าหรือแม่ค้าบางท่านถึงคิดเลขได้ไวกว่าเราจังเลยบางทีเราซื้อของแค่อย่างเดียวในราคาแบบไม่เกินหลักร้อย แต่แบบพ่อค้าก็คือคิดเลขเสร็จแล้วทอนเงินให้เราเสร็จแล้ว บางทีพ่อค้าแม่ค้าอาจจะมีเทคนิคอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอาจจะอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับ และสำหรับหัวข้อต่อมานะครับ นั่นก็คือ วิเคราะห์อะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือข้อคิดเห็น สิ่งที่ผู้เขียนต้องการที่จะสื่อให้ผู้อ่านอย่างเรานั้นได้เข้าใจนะครับสำหรับเจมเองแล้วนะครับ ตัวของข้อเท็จจริงนั่นก็คือ ตัวของดรอาร์เธอร์เบนจามินนะครับ ต้องการที่จะให้ผู้อ่านนั้นได้รับสารโดยเข้าใจตรงกันนั่นคือ บางทีแล้วในชีวิตประจำวันของเรา เราไม่สามารถจะไปพึ่งพาตัวเครื่องคิดเลขได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสอบนะครับ ตัวของอาจารย์เองก็เลยย้อนกลับไปนะครับว่า เมื่อสมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่าเครื่องคิดเลขทำไมมนุษย์อย่างเราถึง ยังคิดเลขได้ยังสามารถจับจ่ายใช้สอยทำธุรกิจกันได้เป็นปกติ นั่นคือการที่เรายังพึ่งพาการคิดเลขในใจอยู่ หรือว่าการที่เราคิดเลขโดยไม่ต้องพึ่งพาตัวของเครื่องคิดเลขนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของอาจารย์เองก็ได้ทำการคิดค้น แล้วก็ ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ หรือกลวิธีทฤษฎีในการที่จะคิดเลขยังไงให้ไว แล้วก็คนทุกคนสามารถนำไปคิดเลขได้โดยเฉพาะตัวของนักเรียนหรือนักศึกษาอย่างเจมเองก็ยิ่งแต่เป็นคนที่ต้องใช้ตัวเลขอย่างมาก ก็การที่เราเจอตัวเลขบ่อยๆ คูณเลขบ่อยๆ คูณเลขในใจก็ทำให้เราเพิ่ม ความสามารถในการที่จะคิดเลขได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ข้อคิดเห็นก็คืออยากจะ ให้ทุกท่านเชิญชวนได้ลองคิดเลขในใจ แทนที่เราจะหันไปกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ บางที วันหนึ่งไฟอาจจะดับ เราไม่สามารถที่จะกดเครื่องคิดเลขได้ แบตเตอรี่หมด แล้วเราต้องทำธุรกิจต่อ นั่นก็คือการที่เรามี skill การคิดเลขในใจ หรือว่าเรามีทักษะทางด้านนี้ เวลาเราจะไปเจอกับตัวเลขในๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะเป็นการคูณเลขที่โอ้โหหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น หรือจะเป็นเลขยกกำลังยกกำลังสองยกกำลังสามยกกำลังสี่ ถ้าเรารู้ว่าเราคิดเลขในใจได้ ก็ทำให้เราได้เปรียบกว่าผู้เล่นหรือผู้แข่งขันคนอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของเจมส์เองที่เป็นนักศึกษา อ่าคุณครูภาษาไทยนะครับ ซึ่งเจมเองในชีวิตประจำวันการเรียนอาจจะไม่ได้เจอตัวเลขมากนะครับ แต่เจมก็อยากจะสะท้อนไปถึงน้องๆมัธยม หรือว่าพ่อค้าแม่ขายที่ต้องการที่จะเจอตัวเลขเป็นประจำวันนะครับ เจมอยากจะให้ทุกท่านได้ลอง คิดเลขในใจดู แล้วก็ได้นำเทคนิคจากหนังสือเล่มนี้ที่เจมได้นำท่านไปดูนะครับว่า เทคนิคกลวิธีการคูณเลข การบวกเลขจากซ้ายไปขวาหรือการคูณเลขโดยยกกำลังนะครับ ว่าเขามีกลวิธีเทคนิคให้แม่นยำอย่างไรเหมือนเราเล่นมายากลเลยนะครับ ซึ่งน้องๆต้องเจอกับในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว คิดเลขได้ไวน้องๆไปเจอ อ่านักเรียนคนอื่นที่สอบในสนามเดียวกันน้องๆก็จะได้เปรียบ นักเรียนคนอื่นนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ เจมก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนเป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะครับ ให้ทุกท่านได้คิดเลขในใจดีกว่าคิดเลขจากเครื่องคิดเลขนั่นเองนะครับ แล้วก็เจมขอฝากหนังสือเล่มนี้นะครับของดรอาร์เธอร์เบนจามินนะครับ ซึ่งอาจารย์เขาก็เป็นคนที่ตั้งใจเขียนแล้วก็ได้คิดค้นทฤษฎี ให้ทุกท่านได้อ่านนะครับ เจมรู้สึกว่าถ้าทุกท่านได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ การคิดเลขของทุกคนก็จะดียิ่งขึ้นจากที่ดีอยู่แล้ว ถ้าทุกคนได้ฝึกฝน skill เล่มนี้ไม่เชื่อว่าในอนาคตอาจจะเป็นนักคณิตศาสตร์ระดับโลกก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เจมก็ต้องขอฝากหนังสือสีส้มเล่มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนอย่าลืมไป จับจ่ายใช้สอยนะครับที่ ห้างสรรพสินค้าทุกท่านนะครับ ราคาน่ารักมากครับ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท สองแบงค์แดงมีทอน ทุกคนสามารถจะไปจับจ่ายใช้สอยมาอ่านกันได้ แล้วก็อ่านแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คิดเลขกันไว้หรือเปล่าก็อย่าลืมที่จะมาบอกเจมส์แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้เจมส์ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ